คุณเอ๋คะถ้าเสริมหน้าอกแล้วมันจะใหญ่แบบนั้นตลอดชีวิตเลยไหมคะ
เธอฉันจะบอกว่าหน้าอกเสริมสวยกว่าหน้าอกจริงที่พ่อแม่ให้มา มันอยู่เป็นรูปเป็นทรงกว่า หน้าอกหลังเสริมอะสมมุติว่ามันขนาดเท่านี้เป๊ะ มันก็อาจจะไม่ได้อยู่แบบนั้นเป๊ะเป๊ะไปจนกว่าเราจะตาย หน้าอกอะค่ะเสริมด้วยซิลิโคนใช่ไหมคะ คือซิลิโคนมันไม่หายไปไหนหรอก ทรงมันก็อยู่แบบนั้นแหละแต่ว่าขนาดของหน้าอกที่เราเห็นมันไม่ได้มีแค่ซิลิโคนที่ใส่ไง คือมันมีไขมันด้วย มีผิวหนังด้วย มีกล้ามเนื้อด้วย มีฮอร์โมนด้วย คนที่ผอมลงหลังจากทำหน้าอกไขมันมันก็จะหายใช่ไหมคะ หน้าอกก็อาจจะดูเล็กลง เพราะมันก็ขนาดมันก็มาจากซิลิโคนบวกกับไขมันบวกกับเนื้อเนาะ คนที่น้ำหนักขึ้นขึ้นไขมันที่หน้าอกก็ขึ้น หน้าอกที่ทำไปก็อาจจะดูใหญ่ขึ้น ปัจจัยที่อาจจะทำให้ หน้าอกที่เสริมไปแล้วเนี่ยดูเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนขนาด หนึ่ง น้ำหนักตัวค่ะ ไขมันในร่างกายเพิ่มลด ไขมันที่หน้าอกก็เพิ่มลดเช่นกัน สอง ก็คืออายุค่ะ ผิวหย่อนคล้อย กล้ามเนื้อหน้าอกก็จะแบบหย่อนคล้อยลงก็อาจจะถ่วงลงมาได้ โดยเฉพาะคนที่ผิวไม่ค่อยดีสาม อันนี้เป็นปัจจัยสำคัญเลย ก็คือการตั้งตั้งครรภ์และการให้นม ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าการให้นมอ่ะคือแบบหน้าอกขยายเยอะมากหลายคัพมากอะไรเงี้ย แล้วพอเราให้นมจนเสร็จ มันก็จะแบบว่าฟีบกลับมาเหมือนเดิม ตรงนั้นแหละ หนังหนึ่งหรือว่าอะไรเงี้ย ความหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้อมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะ เจ้าซิลิโคนที่มันเคยอยู่ตำแหน่งที่มันสวย มันก็อาจจะดูหย่อนคล้อยนิดนึงนะคะ แต่ว่าหลายเคสก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ อันนี้เอกแค่บอกเผื่อไว้ ถัดมาก็คือประเภทของซิลิโคนค่ะ ซิลิโคนแบบ smooth แบบผิวเรียบ ก็จะเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่า รูปทรงก็อาจจะเปลี่ยนได้มากกว่า แต่ถ้าซิลิโคนที่มันไม่ได้ผิวเรียบไปเลย มันก็จะยึดติดกับผิวดีกว่า ทรงตัวอยู่มากกว่า อยู่ในตำแหน่งเดิม มีเปอร์เซ็นต์อยู่ในตำแหน่งเดิมมากกว่า ถัดมาก็คือตำแหน่งที่เสริมค่ะ ถ้าเสริมใต้กล้ามเนื้อหน้าอกก็จะเป็นธรรมชาติ แต่ก็จะมีโอกาสเปลี่ยนตามกล้ามเนื้อไง มันอยู่ใต้กล้ามเนื้อเนาะ กล้ามเนื้อเราหย่อนตามวัยมันก็ร่วงลงมาแต่นิดเดียว เหนือกล้ามเนื้อเนี่ย หน้าอกจะเห็นรูปทรงของซิลิโคนชัดเจน แต่ว่าก็ยิ่งหย่อนง่ายกว่าอีก สรุปก็คือใต้กล้ามเนื้อน่าจะ work กว่านะคะ ถัดมาคืออายุการใช้งานของซิลิโคน ส่วนใหญ่ซิลิโคนในโบราณก็จะอยู่ สิบถึงยี่สิบ ปี แต่ซิลิโคนสมัยใหม่เขาคำเคลมของเขาก็เขาก็บอกว่าอยู่ได้ตลอดชีวิต แต่เราก็ควรจะตรวจ เอ่อ เอ็ม อาร์ ไอ อัลตราซาวด์นะคะ เมมโมแกรม ทุกปีนะคะ เพื่อดูว่าซิลิโคนเรายังอยู่ดีไหม รอยรั่วไหมมีปัญหาไหม เวลาทำเมมโมแกรมก็บอกคุณหมอว่าเบามือนิดนึงนะคะ แต่สามารถทำได้ตามปกตินะคะ สิ่งที่ควรรู้สำหรับการเสริมหน้าอก ซิลิโคนไม่ได้ ทำให้หน้าอกอะต้านแรงโน้มถ่วงหรือว่าหยุดเวลาค่ะ หลังจากเสริมก็ต้องใส่บรารองรับ โดยเฉพาะคนที่มีเนื้อหน้าอก เออถ้าคนที่ไม่มีเนื้อหน้าอกเลยอะซิลิโคนส่วนใหญ่มันก็จะอยู่แบบนั้นแหละ แต่ถ้าคนที่มีเนื้อหน้าอก มีทั้งเนื้อมีทั้งไขมันอย่างเงี้ย กรุณาใส่บราด้วยนะคะ คนไข้ชอบไม่ใส่บรา no bra ตลอด จะทำให้หย่อนคล้อยนะทุกคน เราจะต้องแก่ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ นมหย่อนนะ หลีกเลี่ยงการลดน้ำหนักเร็วๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหนังย้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ็บหรือว่าหน้าอกผิดรูปต้องพบแพทย์ทันทีนะจ๊ะ เพราะว่ามันอาจจะมีอุบัติเหตุใดๆได้เนาะ เคล็ดลับการทำให้หน้าอกที่ทำไปแล้วสวยอยู่เหมือนเดิม สวยกว่าหน้าแน่นอนนมเนี่ยเธอ มันอยู่คงทนตลอดกาลหนึ่งน้ำหนักตัวไม่ขึ้นไม่ลงคงอยู่กับที่ ขึ้นลงแค่ หนึ่งถึงสอง โลไม่ใช่ปัญหาค่ะ สองก็คือออกกำลังกายที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อหน้าอกด้วยนะคะ จะได้แข็งแรง สามก็คือการดูแลผิวพรรณรอบหน้าอกให้ชุ่มชื่นค่ะ ก็คือทา oil ทาโลชั่นเหมือนผิวตัวแล้วแหละทุกคน สามก็คือเหมือนที่เอบอกค่ะ ก็คือตรวจ ซิลิโคนทุกปีนะคะห้าใช้ซิลิโคนที่คุณภาพสูงที่สุดค่ะ แล้วก็เสริมใต้หน้าอกจะดีกว่า สรุปก็คือซิลิโคนนะคงรูป มันไม่หดหรอกทุกคน มันไม่หดเล็กลง มันไม่ใหญ่ขึ้น แต่ขนาดหน้าอกจริงของเราที่อยู่เหนือซิลิโคนนี่แหละ มันก็จะใหญ่ขึ้นเล็กลง ตามความแก่ ตามความอ้วน ตามความผอมของเรานะคะ แล้วก็ฮอร์โมนด้วย ช่วงที่จะมีประจำเดือนอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะหน้าอกก็จะขยายใหญ่ มันก็เลยดูใหญ่ขึ้น แล้วพอหลังจากมีประจำเดือนมันก็จะเล็กลง ดังนั้นคือถ้าเกิดว่าใครจับจับไปแล้ว อุ้ยรู้สึกว่าเจ็บหน้าอกในช่วงก่อนมีประจำเดือน ถ้าเกิดเรามีซิลิโคนอยู่ ก็ไม่ต้องตกใจ รอดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าประจำเดือนหมดแล้วมันหายไหม ถ้าหายก็โอเคนะคะ การดูแลตัวเองก็คือการเลือกซิลิโคนที่เหมาะสม เลือกขนาดที่เหมาะสม เลือกยี่ห้อหรือว่าแบรนด์ที่ดีที่สุด แล้วก็ใส่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด ให้คุณหมอทำให้เก่งที่สุด ต้องไม่มีพังผืด แล้วหน้าอกก็จะอยู่สวยอยู่นาน อย่าลืมน้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงนะคะทุกคน